สวัสดีครับ ผมนาย Annawin khuntasuk นะครับ เลขที่ 21 สาขาพละศึกษานะครับ รหัสนักศึกษา 16015186 นะครับ ชั้นปีที่ 5 วันนี้ก็จะมานำเสนอคลิปการสอบสอนนะครับ ครั้งที่ 1 นะครับ ก็เดี๋ยวเชิญรับชมได้เลยครับ หมดจัดแถว ความห่างเท่าไหร่ 39เถิบไปอีกเถิบมาทางนี้ให้เท่ากันให้เท่ากันเถิบมาอีกเว้นเลยโอเค นักเรียนเชิญนั่งครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเรียนกันเรื่องในกีฬาฟุตบอลเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะเรียนเรื่อง การเตะลูกโดยเท้าด้านในนะครับ จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวเรามาเช็คชื่อกันก่อน วันนี้มาครบไหมครับ
ครับ
ครบนะครับ ก็มีใครไม่สบายหรือว่าป่วยอะไรไหมครับ
มีครับ
ไม่มีไม่มีงั้นเดี๋ยวเรา เริ่มเข้าเรียนกันเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ถ้าไม่มีใครป่วย ไม่มีใครไม่สบาย ก็เดี๋ยวเชิญตัวแทนออกมานำยืดให้เพื่อนนะครับ เชิญตัวแทนหนึ่งคนครับ ออกมานำข้างหน้าเลย ข้างในแถวลุก เดี๋ยวทำตามเพื่อนนะครับทำตามเพื่อนเลยเริ่ม ยืดแขนไป เข่าตึงด้วยเข่าตึงเข่าตึงโอเค ยืดนะครับยืดให้ถูก การยืดเนี่ยจะทำให้เราไม่เกิดการบาดเจ็บนะครับ กล้ามเนื้อก็จะพร้อมในการ เล่นกีฬานะครับ ในการออกกำลังกายต่างๆ การยืดนั้นเป็นสิ่งสำคัญนะครับสำคัญอย่างมากเมื่อเราจะออกกำลังกายหรือเล่นกีฬา ยืนให้นิ่งยืนให้นิ่งทรงตัวให้อยู่ผู้นำยืนไม่นิ่งเลยดูข้างในแถวเขายืนนิ่งเลย ขาตึงขาตึงโอเค ทรงตัวให้อยู่ครับ ขาตึง ทรงตัวให้อยู่ เปลี่ยนข้างไม่เปลี่ยนข้างแล้ว เดี๋ยวดูเพื่อนในแถวเขาทรงตัวอยู่หมดแล้วโอเค เดินเข้าแถวได้เลยครับ เชิญนั่งก่อน ครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนทักษะต่างๆนะครับและนักเรียนรู้ไหมครับว่าทักษะ ในการเล่นฟุตบอลหัวใจของการเล่นฟุตบอลนั้น มีทักษะอะไรบ้าง รู้ไหมครับ
รู้ครับการเลี้ยง
มีอะไรบ้างครับ ฮะ
การเลี้ยง
การเลี้ยง
การแปบอล
การแปบอลแล้วก็
การโหม่งบอล
การโหม่งบอลนะครับ
การหลอกคู่ต่อสู้
ก็ การหลอกคู่ต่อสู้เอาประมาณนี้ก็เดี๋ยวเราวันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องการส่งบอล การส่งบอลนั้นก็จะมีหลายทักษะคือ ทักษะในเท้าด้านในเท้าด้านนอกนะครับว่าเราเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องการแปบอลในทักษะในเท้าด้านในกันว่าจะเป็นอย่างไรนักเรียนรู้ไหมเคยเรียนมาไหม เคยรู้ไหมครับว่าทักษะการแปในเท้าด้านในนั้นเป็นอย่างไร รู้ไหมครับ ธีทากรรู้ไหมครับ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเรียนกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น สอนในเรื่อง การแปเท้าด้านในนะครับการแปเท้าด้านในก็จะทำเป็นหัวใจสำคัญในการส่งบอลให้เพื่อนนะครับถ้าเรามีทักษะการแปเท้าด้านในนะครับที่แม่นยำก็จะทำให้การส่งบอลนั้นได้เปรียบคู่ต่อสู้ส่งบอลถึงเพื่อนได้ง่ายนะครับ ก็จะเป็นยังไงนะมาดูกันการแปเท้าด้านในก็จะเราก็หลักๆเลยเราก็จะต้องมีเท้านำเท้าตามถ้าเราถนัดขวาเราก็เอาซ้ายนำ อย่างนี้นะครับการแปก็จะแปเป็นโดนด้านข้าง นี่ครับนักเรียนดูด้านข้างนี้นะครับ ด้านข้างของฝ่าเท้า คือเมื่อเราแปแล้วก็มีเท้านำเท้าตามปึ๊บ ย่อแล้วก็แป อย่างนี้สมมติครูถนัดซ้ายครูก็ เท้านำข้างขวาเท้าตามข้างซ้ายครับเท้าที่ถนัดก็คือข้างซ้ายนะครับก็คือการแปก็เหมือนเดิมนี่ให้อยู่ตรงนี้ ให้โดนตรงนี้ในทิศทางที่ ตรงกลางนะครับบอลก็จะแปได้ง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวลองดูครูจะทำให้ดูก่อนนะ เท้านำเท้าตามแล้วก็ย่อแล้วก็แปนะครับการแป ระยะใกล้ไกลนั้นอยู่ที่เราบังคับน้ำหนักเองนะครับถ้าเราจะให้เพื่อนไกลๆเราก็เกร็งข้อเท้าแล้วก็แป เน้นน้ำหนักก็จะทำให้ลูกบอลนั้นพุ่งออก ไปไกลได้นะครับถ้าเราจะให้เพื่อนแบบสั้นๆแล้วก็เกร็งข้อเท้าเบาๆแล้วก็แปะออกไปแปะออกไปก็บอลมันก็จะสั้นลงนะครับอยู่ที่เราเป็นการกำหนดน้ำหนักถ้าเรามีทักษะที่ดีได้ฝึกซ้อมบ่อยๆนะครับก็จะทำให้การกำหนดของน้ำหนักของเรานั้น นะครับ ดีขึ้นวางน้ำหนักได้ดีก็จะแปเพื่อนให้เพื่อนในคู่ต่อสู้ รับบอล ได้ยากนะครับทำให้เพื่อนในทีมนั้น วิ่งหาช่องแล้วก็แปได้ง่ายสบายๆนะครับเดี๋ยวแล้วตอนนี้เราก็จะมาฝึกทักษะในการแปเท้าด้านในก่อนนักเรียนทั้งหมดลุก นะครับฟังสัญญาณนะครับจะเป็นสัญญาณปิดก่อนนะครับถ้าครูบอกเท้านำเท้าตามหนูก็ก้าวมาเลยปุ๊บปิดถ้าครูบอกปิดก็ก้าวมาแล้วเพราะนั้นอีกปิดหนึ่งก็แปปุ๊บอะไรอย่างนี้เอาลองก่อนครับยืนตรงยืนตรงก่อน เท้านำเท้าตาม อึ๊บไปข้างแปกลับที่นะครับประมาณนี้นะครับลองใหม่ลองใหม่อันนี้ทำตามสัญญาณนกหวีดเลยนะ ถ้าปิดแล้วก็ถ้าครูเป่าปิดแรกก็เท้านำเท้าตามก่อนปิดหนึ่งก็แปไปนะครับ ลองก่อน เดี๋ยวฟังสัญญาณนกหวีดก่อนนะครับปิด เกร็งข้อเท้าการแปนะแปต้องเกร็งข้อเท้าถ้าเราไม่เกร็งข้อเท้ามันก็จะไม่มีการบังคับทิศทางได้นะครับลองใหม่ครับ ยังไม่ได้เป่าเลยจะรีบกันไปไหนดูมีสมาธิมีสมาธินะครับ กลับที่แปแล้วกลับที่นะครับ โอเคอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวลองติดต่อกัน5ครั้งเลย อย่าเพิ่งดิก้าวเท้านำเท้าตามก่อน แล้วก็แปโอเคถอยไปหน่อยถอยไป โอเคครับ ประมาณนี้นะครับนักเรียนก็ เดี๋ยวเราจะมา อันนี้ก็พอได้แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาลองแปลูกฟุตบอลกันว่านักเรียนจะมีทักษะ อย่างไรนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไป ลองทำแบบฝึกกันเลยครับ ต่อไปนะครับแบบฝึกที่1นะครับก็คือให้นักเรียนเข้าแถวแบ่งกลุ่มนะครับอย่างนี้แล้วก็ให้คนที่มีบอลนั้นแปไปให้เพื่อนหลังจากนั้นให้เพื่อนคนที่ได้บอลนะครับจับ1จังหวะโดยใช้หน้าเท้าจับนะครับแล้วก็แปไปให้เพื่อนต่อคนที่แปแล้วก็วิ่งกลับออกไปต่อแถวนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวลองกันเลยอันนี้มีนักเรียนแค่2คนหนูก็ไม่ต้องไปต่อแถวหนูก็แปกันได้เลยนะครับเดี๋ยวลอง แปกันดูนะครับฟังสัญญาณนกหวีดนะครับ ค่อยๆไปก่อนเราเพิ่งจะเริ่มเรายังแปไม่ค่อยได้นะครับค่อยๆแปไปจับอย่าลืมจับ1จังหวะแล้วก็ส่งให้เพื่อนนะครับ โอเคจับแล้วแป โอเค แป จับบอลนิ่งๆจับ ย่อก่อนย่อด้วยแล้วก็เกร็งข้อเท้าย่อแล้วเกร็งข้อเท้าโอเคอ้าวอึ๊บ ย่อแล้วเกร็งข้อเท้านะครับ เอาข้างที่ถนัดก่อนเอาข้างที่ถนัดก่อน โอเค ย่อแล้วเกร็งข้อเท้า เอาข้างที่ถนัดก่อน เอาข้างที่ถนัด ข้างขวาหนูข้างขวาหนูก็เตะข้างขวา โอเค หยุด ก่อนก็ประมาณนี้นะครับก็นักเรียนก็สามารถนำเอาไปฝึกใน ลำดับต่อไปได้ในเวลาว่างได้นะครับก็เป็นทักษะแบบนี้นะครับ แบบฝึกที่2ก็คือให้นักเรียนนั้น แป ด้วยเท้าด้านในนะครับ แล้วจับ1ครั้งแล้วก็แปส่งให้เพื่อนต่อโดยใช้เท้าที่ไม่ถนัดนะครับในการแป เดี๋ยวลองฝึกกันเลยอย่าลืมนะใช้เท้าที่ไม่ถนัดนะครับ หนูถนัดเท้าไหนเท้าขวา
ขวาค่ะ
ก็ใช้เท้าซ้ายเป็น เท้าที่แปนะครับอันนี้ก็เหมือนกันเดี๋ยวเราฟังสัญญาณก่อนนะครับ เริ่ม เนี่ยพอเท้าที่ไม่ถนัดแล้วมันก็จะแปไม่ค่อยตรงนะครับ แปเท้าที่ไม่ถนัดนะมาครูบังคับเลยนะเอาเท้าที่ไม่ถนัดโอเค ใช้เท้าที่ถนัดจับได้แต่แปเท้าที่ไม่ถนัดนะครับ เราจะได้ฝึกเป็นการฝึก สองเท้าเลย ปึ๊บเกร็งข้อเท้าถ้าเราไม่ถนัดเราเกร็งข้อเท้าเยอะๆสปริงข้อเท้าด้วยสปริงจ๊อกจ๊อกรอบอลไม่ให้ขาตายโอเคแปอึ๊บ นั่นแหละอย่างนั้น หยุด นะครับเมื่อนักเรียนเกิดความชำนาญแล้วเดี๋ยวเราก็ เปลี่ยน แบบฝึกต่อไปนะครับทำจนกว่าจะชำนาญจนกว่าจะเก่งถึงจะให้เปลี่ยนแบบฝึกนะครับนักเรียนก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับเมื่อเราพักบอลเตะบอลเราเอาถ้าเราเพื่อคู่ต่อสู้มาทงเท้าที่เราไม่ถนัดแล้วเราก็สามารถพลิก ใช้เท้าที่ไม่ถนัดของเรานั้นส่งได้นะครับ เดี๋ยวเราไป เรียนแบบฝึกต่อไปเลยครับ ต่อไปครับแบบฝึกที่3นะครับก็จะให้นักเรียนแปรจังหวะเดียวเลยโดยไม่ต้องจับนะครับส่งกันก็เหมือนเดิมนะครับถ้ามีนักเรียนเยอะถ้าในกลุ่มก็ให้วิ่งสลับวิ่งไปต่อหลังใครแปรแล้วก็วิ่งไปต่อหลังอันนี้มี2คนเหมือนเดิมเราก็แปรส่งกันเลยไม่ต้องวิ่งไปต่อนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับฟังสัญญาณ จังหวะเดียวเลยนะ โอเคจังหวะเดียวเลย โอเคซ้ายขวาได้ เก่งข้อเท้าเก่งข้อเท้าลูกจะได้ตรง นะ ถ้าไม่เก่งข้อเท้าลูกมันก็จะเฉียงไม่ต้องเร่งจังหวะค่อยๆไปไม่ต้องเร่ง ครับโอเคอย่างนี้แหละ ไปให้ตรงเก่งข้อเท้าเนี่ยครูบอกแล้วให้หนูเก่งข้อเท้า เก่งข้อเท้าเบาๆ ปึ๊บ นั่นแหละอย่างนั้นเก่งข้อเท้าไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่งจังหวะค่อยๆไป โอเคโอเคอย่างนั้นแหละ ค่อยๆไปค่อยๆไป ไม่ต้องเร่งจังหวะ หยุดนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ให้นักเรียน ฝึกจนเกิดความชำนาญมากขึ้นนะครับพอฝึกเกิดความชำนาญแล้วเราก็จะมีทักษะที่ดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับก็สามารถนำไปฝึก หลังจากเลิกเรียนไปแล้วก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไป เล่นเกมทำเกมกันดีกว่านะครับเมื่อเราฝึกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันครับ ครับต่อไปนะครับก็จะเป็นเกมการแข่งขันนะครับก็คือกติกาก็คือให้นักเรียนแบ่งกลุ่มกลุ่มละเท่าๆกัน4กลุ่มนะครับก็ให้ แปรส่งให้เพื่อนนะครับแล้วก็วิ่งไปต่อหลังแปรจังหวะเดียวเลยไม่ต้องจับแล้วแปรแล้วก็วิ่งไปต่อหลังนะครับกลุ่มใดทำเสร็จก่อนนะครับ ให้นั่งแล้วเฮนั่นก็ถือว่าเป็นฝ่ายชนะแต่อันนี้มีสองคนแล้วก็เหมือนเดิมทำให้ดูก่อนนะครับ แปรเฉยๆพอนะครับก็ถ้ามีเยอะก็เป็นการแข่งกันกลุ่มใด เสร็จก่อนก็นั่งและเฮนะครับก็ถือว่าเป็นฝ่ายชนะไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยฟังเสียงสัญญาณ โอเคนะครับถ้าประมาณนี้ก็ถ้ามีกลุ่มเยอะก็ จะได้รู้ว่าทีมใดเป็นทีมแพ้ทีมใดเป็นทีมชนะอันนี้ มีนักเรียนแค่2คนแล้วก็ ทำให้ ดูก่อนนะครับ เกร็งข้อเท้าการแปรต้องเกร็งข้อเท้า นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ เชิญนั่งครับเชิญนั่งก่อนเดี๋ยวนี้นั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้ ครับเมื่อเราแข่งเกมกันเสร็จแล้วก่อนอื่นเลยเราก็มา ยืดคูลดาวน์ก่อนนะครับทำให้ร่างกายนั้น คลายกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อนั้นคลายตัวก่อนที่เราจะไปเรียนวิชาต่อไปกันอ่ะทั้งหมดลุก ก็เชิญตัวแทนที่ออกมานำยืดออกมาเลย
น้ำยืด
หันหน้าไปหาเพื่อนให้ตรงกับเพื่อน นำเลย คนในแถวทำตาม ยืดให้เยอะๆยืดเยอะๆเราก็จะได้ไปเรียนวิชาต่อไปได้สะดวกนะครับ ทำให้เราไม่เมื่อยในการฝึกซ้อม และเราก็จะได้ไปเรียนวิชาต่อไปได้เลย เปลี่ยนท่า ก็ไม่ถึงก็ไม่ถึง เข่าตึงเข่าต้องตึงโอเคผู้นำเข่าต้องตึงดิในแถวเข่ายังตึงเลย ขาตึงขาตึงด้วยขาที่วางตึง ขาตึงทรงตัวให้อยู่ balance ต้องมี เปลี่ยนข้าง ยืดเยอะๆยืดให้ถึง มีผลดีต่อตัวเรานะครับทำให้เรา ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ นะครับ
Very good.
จากการฝึกซ้อมแล้วเข่าตึง เข่าตึง เปลี่ยน
เข้ากันครับ
ทรงตัวให้อยู่ดิทรงตัวให้นิ่งๆเข่าตึงด้วย โอ้โหผู้นำ เปลี่ยนท่า ขาแล้วก็แขนด้วยทุกส่วนของร่างกายเราต้องยืดให้พร้อม อ้าวนั่งยองไป หมดยังหมดแล้วเชิญเข้าแถวเลยเชิญไปเข้าแถว อ้าว หันหน้าโอเคอ่ะครูก็จะเสริมให้อีกหน่อยหนึ่งนะการยืดหนูยืดกันแค่ขาเองส่วนบนไม่ได้ยืดเลยเดี๋ยวครูจะเสริมให้ทำตามครู ไปหัวก่อน หัวก่อนหัวบิด เอาเปลี่ยนข้าง กดลง ดันขึ้นเอานิ้วโป้งดันขึ้นดันคางเอานิ้วโป้งดันคางขึ้น ดันขึ้นเยอะๆเลย
โอ้ my god
ต่อไปแขน ทำงี้แล้วก็เอามือข้างหนึ่งดึง แขนตึงข้างนี้ตึง โอเคเอาเปลี่ยนข้าง ต่อไปข้างบน ดึงข้อศอก เอาเปลี่ยนข้าง เอาต่อไปทำมืออย่างนี้ไว้ด้านหลังประสานมือด้านหลังประสานมือด้านหลังโอเคดันขึ้น ดันขึ้นก้มลงดันขึ้น ต่อไปเอวอีกหน่อยนึงเอวจับเอวแล้วดัน ดัน ประมาณนี้นะครับเราก็สามารถนำเอาเชิญอยู่ที่ก่อนสามารถนำเอาที่ครูเสริมเนี่ยไปใช้ในคาบต่อไปได้เพราะพวกหนูจะ ยืดกันส่วนล่างอย่างเดียวก็ไม่ได้มันต้องยืด ส่วนข้างบนด้วยนะครับมันเป็นระบบเดียวกันทำให้ร่างกายเรานั้นผ่อนคลายนะครับเชิญนั่งครับ วันนี้เราเรียนการส่งบอลโดยเท้าด้านในนะครับทักษะการส่งบอลเท้าด้านใน ได้อะไรไปบ้างวันนี้
ให้ความแม่นยำ
ความแม่นยำอะไร
แม่นยำในการส่งบอล
มีความแม่นยำในการส่งบอลนะครับและ มีประโยชน์อย่างไรในการที่เราเรียนไปเนี่ยทักษะนี้มีประโยชน์อย่างไรมากต่อตัวนักเรียนเอง
ทำให้เราแปบอลได้
ใช่ครับทำให้เราให้นักเรียนนั้นแปบอลได้นะครับสามารถส่งให้เพื่อนภายในทีม หรือถ้าเราเดี๋ยวเราได้ไปทำการแข่งขันกัน ในคาบต่อไปนะครับคาบหลังๆก็จะ มีผลมีประโยชน์อย่างมากเลยการส่งบอลเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญ ในการส่งบอลเลยนะครับ เพราะถ้าเราทำให้เรานั้นส่งบอลได้แม่นยำขึ้นนะครับส่งเพื่อนภายในทีมได้ ทำให้เรา นะครับชนะคู่ต่อสู้ได้ง่ายถ้าเราส่งบอลที่ดีมีทักษะในการส่งบอลที่ดีส่งไปไม่ติด คู่ต่อทีมคู่ต่อสู้ก็จะทำให้เรา ได้เปรียบในการส่งบอลมากขึ้นนะครับก็ทำให้ผล ในทีม อาจจะทำให้เรานั้นชนะ ทีมคู่ต่อสู้ได้นะครับ ก็ถ้า มีนักเรียนจะถามอะไรอีกไหม
ไม่มีครับ
มีอะไรสงสัยในการทักษะแปบอลอีกไหม
ไม่ครับ
ถ้าไม่มีนะครับนั้นก็ให้นักเรียนทั้งหมดลุก เดี๋ยวเตรียมตัวเชิญไปเรียนคาบต่อไปได้เลยหัวหน้าบอก
ทั้งหมดของมันมารบ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก็เดี๋ยวเชิญไปรับประทานไปดื่มน้ำไปเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยแล้วก็ขึ้นไปเรียนวิชาต่อไปได้เลย เชิญเลยครับ